ก็จะ ฉันกล้วย นะก็ถือว่าเป็นคิลานเภสัชถือว่าเป็นยาเป็นโอสถว่าเรามีโรคประจำตัว ก็คือเป็นโรคเบาหวานจะต้อง อ่ารับประทานยาทั้งเช้าและเย็นนะยาก่อนอาหารแล้วก็ยาหลังอาหารนะทีนี้ช่วงเย็นนี้เราจะ ไม่ได้ฉันอาหารนะ ก็ บางวันก็จะฉันแต่ยายาฉันแต่ยาเลยทีนี้วันนี้วันนี้มีโอกาสได้กล้วยก็เก็บมาได้ ลูกหนึ่งนะ เก็บไว้ฉันเอารองท้องเพราะว่ากัน กรดในกระเพาะอาหารแล้วก็ยานะทำปฏิกิริยากันนะ ก็เลยฉันแล้วก็วิธีฉันกล้วยก็ จะฉันแบบนี้ก็คือ เราก็ปอกเปลือกออกนะปอกเปลือกออกมา กล้วยก็จะยาวๆโค้งๆแบบนี้ ปอกเปลือกออกมาเสร็จแล้วก็ แล้วก็อ้าปากนะ อ้า อ้ากล้วยมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ต้องอ้ามากถ้ากล้วยกล้วยใหญ่แล้วก็อ้าอ้าอ้ากว้างๆตอนนี้เราก็อ้ากว้างหน่อยมันมียาวด้วยนะอาจจะถึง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 ลำคอวัดดู ก็แล้วก็อันดับแรก ทดสอบดู เสร็จแล้ว แล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิม แล้วแต่ไปแล้วเราก็แล้วก็ฉันยาทีนี้ แล้วก็เป็นว่า วันนี้เราก็ฉันแล้ว ต่อไปเราก็ฉันยา ยาก็ไม่เยอะ ยาล้างอาหาร ก็เป็นยา อ่า <coughs> อ่า ยาควบคุมอ่าน้ำตาลในเลือด แล้วก็เป็นยาที่ลด ทำให้เรานอนหลับสบายอีกอันหนึ่งเพราะว่า เราจะตื่นมาปัสสาวะอะไรช่วง ห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสองเราจะลุกมาเยี่ยวอันนี้ถ้าเราทานยาเข้าไปมันจะ ทำให้เราไม่ได้ไม่ได้ตื่นนะเราก็จะไปตื่นประมาณสักตีสาม ก็ตื่นมาครั้งเดียวตื่นมาก็ไม่ได้นอน ถ้าตื่นมาตีสามมาเยี่ยวมาเลยเสร็จแล้วก็ ดูหนังสือทำวัดสวดมนต์ อ่านหนังสือดู พระพุทธวจนะดู โอวาทนะโอวาทคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ต่างๆที่มีหนังสืออย่างเช่นหลวงของของหลวงปู่ชาที่อ่านอยู่นี่ก็เป็นของหลวงปู่ชา นะ ของหลวงปู่ชา กับของหลวงของพระอาจารย์จันทา ถาวโรก็มี แล้วก็อ่านธรรมบทนะ ของ พระภาวนาโพธิคุณนะ อ่า <coughs> แล้วก็ หนังสือก็มีแต่หนังสือดีๆทั้งนั้นเราก็ต้องจำเป็นต้องอ่านนะเป็นปริยัติปริยัติควบคู่กับการปฏิบัติของเรา นะถ้าเราปฏิบัติแล้วเราไม่มีความรู้ปฏิบัติไปมันจะต้องต้องยิ่งทำให้เราหลง หลงหรือว่างมงายหรือว่าความเข้าใจที่ผิดถือทิฏฐิ นะถ้าเรามีวิริยะด้วยมีเรียนปริยัติด้วยมันก็จะได้เข้าใจ เราก็จะได้ทำอะไรที่มันมันถูกมันต้อง นะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คิดถึง ก็เหมือนเดิมเลยนี่เราก็เก็บไว้อันนี้อันนี้ก็เรียกว่ากล้วยอ่ะก็ฉันเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ จนไปลึกไปจนถึงคอเลย เสร็จแล้ว ฉันเสร็จแล้ว ไม่มีอะไร ง่ายๆกล้วยกล้วยของกล้วยกล้วย นะเข้าปริวาสก็ ให้มันกล้วยๆนะ มันกล้วยๆคอยปลอดภัย รักษาสุขภาพด้วย เอวังพันเต